สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่อง Container Showcase นะครับ ขอพาท่านผู้ชมมาดูตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ตัวโปรโมชั่นนะครับของหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์บ้านพักแบบไม่มีห้องน้ำนะครับ ซึ่งรุ่นมีห้องน้ำก็มีนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ที่ท่านผู้ชมถามว่าตัวโปรโมชั่นนะครับ มีรายการอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นในหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ขนาด ยี่สิบ ฟุตนะครับ กว้าง สองจุดสี่สี่ ยาว หก เมตร หก เซน สูง สอง เมตร หกสิบ นะครับ ทำสีภายนอกนะครับ โดยการขัดสีกันสนิมพ่นสีกันสนิม แล้วก็พ่นสีจริงของ ที โอ เอ เอฟ แปดแปดแปด นะครับ เป็นดำด้านนะครับ อ่า นี่ประตูตู้นะครับ ตามแบบนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี หนึ่ง ประตูนะครับ แล้วก็ สอง หน้าต่าง อันนี้ทางลูกค้าเพิ่มตัวเหล็กดัดนะครับ ด้านหน้านะครับ สองชุดเลยนะครับ อันนี้เป็นประตูบานเปิดของตู้เดิม ก็ยังมีอยู่ตามปกตินะครับ อ่า นี่ผมไม่เห็นนะครับ อันนี้ประตูนะครับ ทางเข้านะครับ อ่า ด้านหน้านะครับ มีหน้าต่างบานเลื่อนขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบคูณเมตรสิบนะครับ ประตู ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สอง เมตรนะครับ ประตูตู้เดิมนี่สามารถเปิดได้นะครับ นี่ผมพามาดูผิวภายนอกก่อนนะครับ อ่า มีพัดลมดูดอากาศ หนึ่ง ชุดนะครับ สำหรับตัวฮาตาริ หก นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวของ power plug นะครับ สำหรับต่อไฟเข้านะครับ อ่า ทั้งตัวผู้ตัวเมียมีให้ครบเรียบร้อย สายกาวนะครับ แท่งกาวมีให้ครบนะครับ ตัวนี้ที่บอกครับเป็นสีดำด้านนะครับ สวยมากครับตัวนี้นะครับ ผมพาดูภายในก่อนนะครับ ด้านข้างฝาประตูตู้เดิม ภายในนะครับอย่างที่เห็นผมพาเข้าด้านข้างฝาประตูตู้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านในนะครับเข้ามานะครับ จากประตูตู้ที่ทำใหม่เพิ่มเติมนะครับ เข้ามาจะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปลั๊กคู่กาว หน้าต่างบานเลื่อนพร้อมมุ้งลวดนะครับ นะครับ อ่า นี่นะครับ หนึ่งชุดแรกนะครับ หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ หนึ่งชุดสอง พร้อมเหล็กดัดนะครับ ภายในทำสีนะครับ ที โอ เอ จี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ตู้ควบคุมนะครับ เป็นของช้างนะครับ แล้วก็ไล่มาที่ปลั๊กคู่กาวอีกหนึ่งชุดนะครับ หลอดไฟเป็นของ แอล อี ดี นะครับ ที แปด ยี่สิบ วัตต์ของ Philips นะครับ สองชุด พื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับ และปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้นะครับ หนา สอง เมตรนะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้ภายในนะครับ เป็นเฟรมประตูตู้นะครับ อันนี้พาดูไปเลย นี่ฝาประตูตู้เดิมนี่สามารถเปิดปิดได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมปิดคร่าวๆให้ดูนะครับ อันนี้พัดลมอากาศนะครับ แบบมีฝาครอบของฮาตาริเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แผ่นเพจตู้อยู่ครบนะครับ อ่า นี่คือฝาประตูตู้เดิมนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของเราครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า นะครับ หรือที่ ไลน์ at s i containershowcase นะครับ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม นะครับ ตู้ใบนี้เตรียมส่งที่จังหวัดระยองนะครับ วันนี้นะครับ ขอขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ